ชีวิตทำให้ง่าย เลี้ยงนกนี่ เลี้ยงสัตว์นี่ไม่ใช่ ของชอบเลยนะ ไม่ชอบเลย แต่ก็ธรรมะจัดสรร วันหลังจะมาเล่าเรื่องนก เล่าเลยดีไหมเนาะ นกตัวแรกเล่าเลยดีกว่านกเอี้ยง รูปถ่ายไม่มี นกเอี้ยง ลูกนกเอี้ยง ตกจากรัง ตกจากรังเราก็ไม่รู้หรอก ข้างบ้านนะ ข้างบ้านเรียกเสียงหลงเลย เธอ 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 มานี่ มานี่หน่อย มานี่หน่อย เราก็ตกใจ นึกว่าเขาเป็นอะไร รีบวิ่งไปเลยครับ วิ่งไปเลย เธอ เธอ มานี่หน่อย เธอ เธอ เขามือเขาก็กำอะไรก็ไม่รู้ เราก็นึกว่ามือเขาเจ็บ เพราะว่าทำอาหาร ที่ไหนได้ เปิดออกมา ว้าว เป็นลูกนก โอ้ย เราเป็นคนกลัว เราแหยง ว้าย แม่ก็นอนอยู่ในบ้าน แม่ ไปดูที่ตกไปดูที่ เขาเรียกเราให้ช่วยอะไรไปดูที่ วิ่งออกมา ว้าย เขาให้นกเรา เราก็กลัวเราแหยง ว้าย นี่จะทำยังไง ว้าย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เลี้ยง ไม่เอา ไม่เอา บอกเขาไม่เอา แต่เขาบอก เธอ เธอเอาไปเถอะ ขามันหัก ขามันเจ็บเนี่ย แล้วจะทำยังไง ปล่อยไว้หนุดแมว แมวเยอะมาก แมวกินมันแน่ ก็เลยเอาเข้ามาในบ้าน ปีกมันก็ยังไม่มีขน ขนยังไม่ค่อยมีเลย เป็นลูกนกอะ ตกจากรัง ก็เลยเอาเข้ามา มันขี้เละขี้เหร่มาก มันขี้เหร่ขามันหัก โอ้ยจะทำยังไง ก็ใช้วิธี ของ ปู่ ก็ใช้ตะไคร้ทุบๆ จากที่เราเคยนั่นหมานะ หมาที่ตายก็เอาตะไคร้ ขยี้ ขยี้ ขยี้ให้มีน้ำแล้วก็เอาพันขามัน พันขานกเอี้ยง ลูกนกอะ ลูบๆคำๆทาๆ ใช้น้ำตะไคร้ทา ค่อยๆดัดเลี้ยง มันน่ารักเนาะ เราก็ไม่ชอบขี้นกหรอก มันขี้ทีก็ต้องเช็ด ทุก อันเลยทุก เช็ด เช็ดทุกก้อนเลย ฟังอะลูก ฟัง ฟังมาฟังใกล้ๆเลย ฟังใกล้ๆเลย ลูกนกตัวแรก ก็เช็ดขี้ เป็นคนที่เกลียดขี้ มา รักษา ดูแลกันนานอยู่ด้วยกัน เรียกก็บินมาหาความฝัน อยากเลี้ยงนกเอี้ยงแบบตา เพราะตาเขาช่วยเหลือนกเหมือนกัน แล้วมันก็บินตามเขา ตาไปไหนมันไปด้วย ตาไปไหนมันไปด้วย ก็เลยมีความคิดก็อยากเลี้ยง ก็ความฝันก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นจริง พอเลี้ยงไป โอ้ย ปากมันเหลืองสวยมาก ปากเหลืองสวย อาบน้ำก่อน 10 โมงทุกวัน ต้องอาบน้ำ เรารู้เลยว่านกต้องอาบน้ำ เขาจะลงน้ำเองเลย แล้วก็เล่นน้ำอาบ ขาจะร้อน จะบินมาหาเลย อยากอาบน้ำเนี่ย บินมาหา รู้เลย พอเอาน้ำให้เนี่ย อาบน้ำชื่นใจ ขนสะอาด หอม ชุย คือลบอัตตาตัวเราเองที่เราเกลียดนก แต่ให้อาหารนกนะ เกลียดนะ แต่ให้อาหารนก นกมาที่บ้านนี่จะให้อาหารด้วย แต่ไม่เลี้ยงขี้ เกลียดขี้ เกลียดเชื้อโรค มันฝังใจเนาะ แต่ไปไหนนี่จะให้ตลอด กินข้าวหรืออะไร ไม่ว่านะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่ถามให้เอามาเลี้ยงเราไม่เลี้ยง กักขังไม่ชอบ เล่นหนังสติ๊กก็เล่นนะ ยิงนะ แต่ไม่ถูกนกนะ ยิงให้นกบินเฉยๆ ยิงให้โดนไม้โดนอะไร แต่ไม่โดนนก ฝึกยิงหนังสติ๊ก แต่ไม่โดนสัตว์ ไม่มีการได้รับบาดเจ็บ เลี้ยงนก นกตัวแรก แอบบี้ ชื่อแอบบี้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก มีหลายตัว ทุกชีวิตมีค่านะ ใช้ชีวิตอย่างมักง่าย